สวัสดีทุกคน วันนี้ปิ่นโตจะมาดูยาคูติดน้ำมันกายปิ่นโตทำไว้แล้วนะ ปิ่นโตแช่ตู้เย็นไปแล้วเดี๋ยวทุกคนไปดูกันเลย ตัวเล็กก็แช่นานเมื่อมันจะแข็งตัวยัง มา แข็งตัว แข็งตัว เฮ้ย แข็งตัวแล้ว แม่ มันมีน้ำแข็งแล้วทุกคน น้ำแข็งทุกคนมันเป็นน้ำแข็ง
ปิดตู้เย็นยัง
ปิดแล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งอ่ะ
ได้แล้วถูกต้อง มันยังแข็งไม่พอ
ยังแข็งไม่พออย่าต้องไปแช่อีกอ่ะ อย่าลืมใหม่นะทุกคน